สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้พี่น้อง สิบเจ็ด มิถุนายนพี่น้องครับ หลังจากเมื่อวานผสมดินเอาไว้พี่น้องนะครับผม ดินมันเหลือพี่น้องครับ วันนี้ก็เลยจะมาแยกกล้าชวนชมให้มันหมดเลยพี่น้องครับ สำหรับสายพันธุ์ ก๊อตผสมแบล็คฮอคนะครับพี่น้องครับ ต้นก็ไม่โตหรอกพี่น้องครับ แต่อยากจะแยกมัน ให้มันเสร็จๆไปเลยพี่น้องครับ ประมาณยี่สิบต้นพี่น้อง อากาศก็ร้อนพี่น้องครับ แต่อยากจะ มาแยกกล้าชวนชมพี่น้องครับ ให้มันเสร็จไปครับผม มาดูกันเลยพี่น้อง นี่เลยพี่น้องครับ ผมก็ดินใส่กระถางไปเลยพี่น้อง กดแน่นนิดนึงพี่น้องครับ วิธีแยกกล้าไม้ของผมพี่น้องครับ ผมก็จะเอาปุ๋ยใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จผมก็เอาดินลงไปอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ดินที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็จะกดนิดนึง ทีนี้ผมจะทำให้มันเป็นช่องตรงนี้พี่น้อง ตรงกลาง เนี่ยครับ เพื่อที่จะเอากล้ามาวางให้มันได้ตรงกลางพี่น้อง ผมก็จะมีปุ๋ยมั่งพี่น้อง บางทีผมก็จะปุ๋ยหยอดลงไปในหลุมนี้นะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ ผมก็จะเอากล้ามา เวลาผมเอากล้าชวนชมมาพี่น้องครับ ผมก็จะมาทั้งดินแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ครับ นี่ผมก็จะเอามาวางไว้ วางไว้ตรงกลางพี่น้องครับ ทีนี้ผมก็จะเอาดินที่ผมเพาะเมล็ดชวนชมนี่แหละพี่น้องครับนี่เพาะกล้าชวนชมเนี่ย ผมจะมากลบด้านบนพี่น้อง ครับ กลบไว้ หลังจากผมกด กลบดินแบบนี้พี่น้องครับ ผมก็จะกดลงนิดนึงพี่น้อง จะกดลง กดให้มันแน่นพี่น้องครับ กดนิดนึงพี่น้องนะครับ แน่นนิดเดียว มันเป็นทรงนี้พี่น้องครับ นี่ให้เขาอยู่ตรงกลางพอดีพี่น้องครับ มันก็จะง่ายพี่น้องนะครับ ผมก็ดินใส่ไว้เรียบร้อยพี่น้องนะครับนี่ ก็ดินใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดินผมก็อยู่ประมาณครึ่ง ครึ่งกระถางพี่น้องกระถางมันเล็กนะครับ ครึ่งกระถางพี่น้องครับ ทีนี้ผมก็จะเอาปุ๋ยปุ๋ยมาใส่แบบนี้พี่น้อง ผมโรยลงไปพี่น้องครับโรยลงไปเลย บางคนเขาไม่ใส่เยอะแบบนี้พี่น้องครับแต่ผมนี่ ชอบใส่เยอะพี่น้อง อาหารเพียงพอ ไม้ก็คงจะโตเร็วพี่น้องครับ ผมก็จะมาตักเอาพี่น้องครับ <coughs> รู้สึกว่า ดินที่ผมทำมาไว้พี่น้องครับ หลังจากโดนน้ำมันแห้งไวมากพี่น้องครับมันแห้งไวมาก ครับผมพี่น้องครับ <coughs> เรื่องดินนี่นะครับพี่น้องครับ มันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันแหละพี่น้องครับ มันไม่มีตายตัวพี่น้องครับ ขอแค่ว่า ทำยังไงฮะดินมันโปร่งไว้พี่น้องนะครับ ดินก็หมดแล้วพี่น้องครับนี่ไม่ได้ปรุงดินใหม่เลยพี่น้อง ก็จะใช้ดินเก่านี่แหละที่เอาเพาะกระถางเอาเพาะเม็ดชวนชมพี่น้องนะครับ เอามากลบด้านบนพี่น้องครับ ส่วนด้านล่างอย่างนี้พี่น้องครับนี่ มันเป็นดินที่ผมปรุงไว้เมื่อวานพี่น้อง ครับ ด้านบนไม่เป็นไรพี่น้องครับ ใส่ลงไป ด้านบนเราก็ด้านบนเราก็หาดินพวกนี้แหละมากบเอาพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้อง เอามาทั้งดินพี่น้องครับ ปลูกไว้สักสามเดือนพี่น้องครับปลูกสักสามเดือนนะครับ ปลูกสามเดือนครับ ถ้ามันโตมาก ได้สักกระป๋องกาแฟพี่น้องนะครับผมก็จะเอามันขึ้นมาเพื่อถอน ถอนขึ้นมาพี่น้องแล้วก็จะมาทำรากตะขาบพี่น้องครับ ต้นแม่ก็เห็นมาแล้วพี่น้องครับก็เห็นกันแล้วนะครับต้นแม่มันพี่น้อง สายพันธุ์นี้ก็กิ่งมันเยอะพี่น้องครับกิ่งมันจะเยอะหน่อย แป๊บเดียวพี่น้องก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็เอาออกไปวางไว้ในแดดเลยพี่น้องนะครับนี่ แยกกล้าก็ต้องแยกกลางตอนตอนเย็นพี่น้องครับแยกตอนเย็นนะครับนี่ หลังจากผมแยกเสร็จแบบนี้พี่น้องครับ ผมก็จะเอาไปวางไว้เลย วางไว้ รอรดน้ำพี่น้องนะครับ เย็นนี้ก็ แยกเสร็จก็ ว่างก็จะเอาน้ำมารดเลยพี่น้องครับ ก็ไม่ได้รออะไรพี่น้อง ไม่ต้องรอครับ แล้วก็ปลูก ปลูกเขาได้เลยพี่น้องครับ นี่ เอาดินใส่พี่น้องแล้วก็ปุ๋ยใส่ แล้วก็ทำให้เป็นหลุมเป็นหลุมนิดนึงพี่น้องนะครับผมก็จะเอา ปุ๋ยมาหยอดตรงกลางนี่ สามสี่เม็ดห้าเม็ดก็ว่ากันไปพี่น้อง ล่อรากเป็นการล่อรากครับ แล้วก็เอามา แล้วก็วางกล้าลงไปเลยพี่น้อง
อาน้อย ไม่มีใครรู้ไอ้นิกนะ
อ้าวอ่าอ่า
ห้าโมงแล้วพี่นัดก็ห้าโมง
ครับผมพี่น้องครับ ทุ่มกว่าๆพี่น้องนะครับผม ยังไม่เสร็จพี่น้องครับ พอดีว่าไม่มีใครเอาหลานชายให้พี่น้อง ตอนนี้ฝนก็เทลงมาแล้วพี่น้องครับนะ ผมก็ไล่ปลูกไม้อยู่พี่น้องครับ อยากให้มันเสร็จพี่น้องนะครับ แข่งกับฝนเลยพี่น้องครับวันนี้แข่งกับฝนเลยครับ พอดีว่าไม่มีใครเอาหลานชายให้พี่น้องครับ ก็เลยต้องมาปลูกให้มันเสร็จ นี่ก็ทุ่มกว่าๆพี่น้องนะครับผม พอดีเลยพี่น้องครับได้น้ำฝนด้วยพี่น้องนะครับ เหลือสองต้นพี่น้องครับผม เหลือสองต้น อยู่สองคนกับหลานชายพี่น้อง อ่า เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ <coughs> ลาไปก่อนพี่น้องครับฝนตกแรงแล้วพี่น้องนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ